กระเพราเบค่อนพริกแห้งครับผม ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกแห้งลงไปในครกตามด้วยพริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมนะครับ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเลยครับผม ถ้าใครชอบรสไม่เผ็ดมากก็โขลกแค่พอหยาบๆก็พอนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับผมใส่เบคอนของเราลงไปครับ เราจะย่างเบคอนให้หอมเกรียมก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปก็ได้นะครับ เพราะว่าในตัวเบคอนเนี่ยจะมีมันอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวพอเราย่างไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันในตัวเบคอนก็จะออกมาเองครับผม ระดับความสุกก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะอีกรอบหนึ่งครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปสักเล็กน้อยนะครับผม เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ส่วนผสมที่เราโขลกเอาไว้เนี่ยลงไปผัดได้เลยครับ ผัดไปเรื่อยๆให้กระเทียมมีสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมดีนะครับผม จากนั้นก็ใส่เบคอนของเราลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับ ผมจะใช้ไฟกลางในการผัดนะครับผม จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ใส่ใบกะเพราลงไปผัดต่อได้เลยครับผม จากนั้นเราก็จะทำการปิดเตาแล้วก็ใส่ใบกะเพราส่วนที่เหลือลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูกะเพรานี้ก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยนะครับ รสชาติจัดจ้าน หอมกลิ่นใบกะเพราแล้วก็เป็นอาหารคู่คนไทยจริงๆครับ วันนี้เลยลองมาทำเป็นกะเพราเบคอนดูรสชาติก็อร่อยดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูนะครับ ขอบคุณครับ